อย่าลืมขอบคุณกันด้วยล่ะ It's showtime.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
โอ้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 
จอดสักที่คุณประสงค์มาก เอ้ยเดี๋ยว ลงมากินตรงนี้นี่ก่อนหิว
อืม เป็นเมืองเหรอหรือว่าอะไร
มันไม่เป็นเมืองอ่ะมาจอดอยู่กลางทางอ่ะ
อ๋อ คืออยู่เฉยๆอยู่แถวนั้นน่ะอะไรประมาณนั้น
กิน
อืม อืม พวกอยู่ไหนกัน
หมดอะไรวะเนี่ย หมดหินแน่เลย กดออกไม่ได้ เอาของออกบ้างดีนะต้น
พวกเองอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว นั่นแหละตรงไปเลย เอ้ยไปทำทางก่อนไปทำทางก่อน เฮ้ย เดิน ซ้ายเอ้ยขวาเอ้ย แผนที่มันดูยากว่ะ
อยู่แถวไหน
อันนี้ไม่ใช่ละ สองแผนที่แล้วเนี่ย โอ้มาอยู่ตรงที่มีซอมบี้เยอะอีกโอ้โห
ไม่อยู่ใกล้ๆสถานที่เลย
อยู่ตรงไอ้นี่อะไรนะประภาคาร
อ๋อ ไอที่ที่เจอ
ความรถอีกอะ
เออ โหได้ของดีเว้ย แต่เต้นใช้กระเป๋าอะไรอยู่
เราเจอลูกกระสุนสลักอะเอาไปใช้กับอะไรอะ
สลักเหรอใช้พวกปืนรัวแบบบางชนิด แต่เต้นใช้อันนี้อะไรอะ เรียกอะไรวะกระเป๋า เจอครับ แต่
ไม่ใช่
เต้นเอากล่องสมบัติว่าเดี๋ยวทำให้ เอาได้ยินเสียงรถแล้ว
ว้าว
อ่ะ เติ้ลเอานี่ไป อ่ะ
เออออนเขาเจอธนูอะไรบางอย่างอ่ะ
คอมปาโบ
ต้องอยู่ไหน ฮะ
คอมปาโบเปล่า
เออเออเออใช่ ที่มันเล็งได้อะ
อ่ะไตเติ้ลเขาให้อย่างหนึ่งอ่ะ
กองหินไว้ตรงไหนวะ
ต้นสนสองก้อน
เออ
เย่ทำระเบิดป่าได้แล้ว เว็บมีสติ๊กป่ะ สติ๊กอะธรรมดา
จะไป เดี๋ยวไปดูในบ้านให้ มี10 อันเลย
โอเคขออันหนึ่ง
เดี๋ยว อยู่ข้างหลังนะ
เอาเว็บทำลูกธนูให้อ่ะ
จะมีเต็มเลยสติ๊กวาง
ลูกธนู ลูกธนูอ่ะ
ไหน
มี9อันนะลูกธนู ไปนี่ไป airport กันยังนี่
ยังอ่ะ
ไตเติ้ล มาเก็บ sleeping bag ก่อนดิจะได้ save ไว้เนี่ย
อ๋อไอ้พวกที่เรามีที่นอนกันนี่หมายถึงว่าพอเราตายแล้วเราจะเกิดที่นี่ใช่ไหม
นี่เลือดเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย
19
ฮะอะไรนะ
19
29อ่ะ
เออไอ้เติ้ล5
แต่ละคนอ่ะ ไปทำไงเลือดน้อยแล้วนะ เฮ้ยเขาวาง
แต่เติ้ลมันไปจอดโอ้โหซอมบี้เป็นฝูงเลยแล้วไปจอดรถไว้ตรงนั้นเลย
เขาไปวางผ้าพันแผลให้แล้ว เวฟเอาเป้าที่ปฐมพยาบาล
อ๋อ
และ airport แล้วเองไป airport กันยัง
ยัง
อาหารกับน้ำเท่าไหร่กันบ้าง
น้ำหนึ่งอาหาร25
ไปแล้วแต่นะ โอ้ ไอเตเติร์ดมานี่เร็ว
ไป
ดูดิ อ่ะเอาไปแดกทั้งหมดเลย
โอ้โห น้ำเข้าแปดแล้วมันไม่กินน้ำอ่ะ เอาไอ้นั่นไปตักน้ำดิ ที่เขียวอ่ะ อ้าว Rest in peace แต่เติ้ล
อ้าว ไม่ทันเหรอน้ำ
หิวน้ำตายหิวน้ำตาย
คนละไม่ก็ <laughs> น้ำใช้แคนทีนไปตักน้ำกินได้นะแต่
Rest in peace ดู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 
พาไปรับไตเติ้ลต่ออีก
เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องหมอบไป อ้นเราต้องหมอบไป
แล้วนี่ไตเติ้ล save ยังนี่ วางเตียงแล้วนอนยัง เวลาตายแล้วกด home นะ
ไม่รู้อะ
เขากินน้ำแทนนะ
อ๋อ
ไตเติ้ลเกิดไหนเนี่ย ไตเติ้ลเกิดไหน ไตเติ้ล รอ อยู่ไหน โอ้ไตเติ้ลอยู่ไหน อ้าวเงียบอีก ฮัลโหล ถ้าเองโดนซอมบี้ไล่อยู่เองคิดว่าพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ไอ้ที่ทำให้เรารู้ว่าอยู่ไหน
หก
อะไรก็ได้อะ
หก
อย่างเช่นเขาอยู่แคมป์ก็อย่างเช่นแคมป์ก็แคมป์แคมป์
ต่อ
อาจจะ วอ เหรอ ตำรวจเหรอ พี โพลิส
Kick the doctor ban the doctor เอาเลย
เขาไปขับเราลาดตระเวนกันแล้วกันนะเพื่อน เอ้ย แต่นายอยู่ไหนนะเพื่อน
นี้ตอนเย็นเขาอาจไม่อยู่นะอาจจะเล่นได้ประมาณตอนนี้ถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
อืม
นี่รถใครเนี่ยทิ้งไว้แล้วไหลด้วยรถไหลด้วย
ฮะรถเขาเองแหละ
มันไหลนะเนี่ย
เขากะจะให้มันไหลกลับบ้านมันไง
เดี๋ยวไปจอด นี่แหละมันไหลอยู่ในบ้านนี่แหละ
ทิ้งไว้บนภูเขาไงปล่อยไว้ที่ภูเขาให้มันไหลลง ว่าแต่รถพยาบาลที่เขาเอาไปรับเวฟนี่อยู่ไหนวะ
ความแล้วไง
เออแล้วมันคว่ำอยู่ไหนวะ
นั่นดิ แต่สนามกอล์ฟอะแต่ไม่รู้ตรงไหน แกไปขับแล้วไปทำความเอาไว้แกบอกเฮ้ยรถคว่ำ
อยู่ไหนวะ
แล้วมันเปิดไฟวอร์ไงวะ
ไม่บอกนะเพื่อน
พวกรถดับเพลิงรถอะไรแบบนี้
โหตอนนี้เขาไม่ต้องใช้ energy ในการโดดแล้ว แต่เต้นได้ยินเสียงปืนบอกนะถ้าไม่ได้ยินก็ไม่ต้องบอก
โอ้ยมันเปิดไฟวอร์ไงล่ะ
แต่เต้นไม่ได้ยินแน่เลยวะ
อ๋อคลิกซ้ายบีบแต่นี่เอง
อ้าว โอ้ยเจอพาสต้าเว้ย กินแล้วพาสต้า งำงำ
เสียงแต่มันได้ยินถึงไกลมากเลย
ไม่มาก
ว่าได้ยินแค่เรา อยากรู้ว่าเปิดไฟวอร์ไงอ่ะ
โอ้ยแต่เงียบไปเลยฮะ
เออ แต่เต้นมึง เอารถวอร์ไปนั่นแหละ
ไปตามหาไปด้วยนี่
เติ้ลอยู่หรือเปล่า
เต้นอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่ก็พิมพ์ตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่มาแป๊บ
F อ่า
3 โมงเหรอนี่มันเพิ่งบ่ายเท่าไหร่เองบ่ายโมง ตอนเที่ยงเอง
ขณะนี้เราเจอซากหินที่ตกอยู่ มากมาย อ๋อ นี่มันรถเล่ากันนี่นะ
เออแต่ก็เงียบไปเลย
เออไทเติ้ลหาย
เอาทำไมไม่ปิดไฟมั่งอะไฟกดทุกดวงเลยนะ
เปิดเมื่อกี้ไปห้องน้ำ
ทุกดวงเลย หายไหมบอกว่า เดี๋ยวกุญแจอยู่ไหน
อยู่บนโซฟา
เสียไป
ไม่แน่ไทเติ้ลอาจจะมีพลังงานบางอย่าง
เดี๋ยวสัก2 โมงกินข้าวอาบน้ำ เพื่อนก็เห็นในบ้านนั่นเลย
เห็นได้ไงแม่ไม่ได้คุยแชทกัน แบบนั้นคุยเรื่องเสียง
อืม
สวยป่ะ อะไร ไปทางไหนอ่ะ
ซื้อชุดผ้านี้มา ใส่วันนี้ไม่ดิ
ฮะ
เอ๊ะดูดิ
แกปะ ไม่
อ้าวตกใจว่าแต่เติ้ลบอก แต่เติ้ลอยู่ป่ะเนี่ยโป๊กหน่อยดีกว่า
ก็มันไม่ได้ออกไปใช่ไหม
เออ อืม อ๋อ อยู่มินิอยู่ที่เบส
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกในเกมวะ
เอ้ย เราไม่รู้ว่าอยู่ไหนต้องมาเดาที่หาเนี่ย
เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน เอ้ยรถไหล